อันนี้เป็นเครื่องรู้ได้ ว่าความสงบ ทั้งกาย และวาจาทั้งจิตใจนั้น ได้ดำเนินมาตลอดเวลา แล้วก็การประชุม สติหรือความรู้เนี่ย จะต้องมีอยู่ ติดต่อ และมีการเพ่งพิจารณา ภายในอยู่ เป็นประจำทีเดียว เพราะว่า เรื่องของผัสสะ ทางตาทางหูเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีปรากฏขึ้น แต่ว่าหลักของสติที่ควบคุมจิต ให้มีความตรงตัว เป็นกลางวางเฉยได้ จะต้องมีอยู่เป็นประจำ และไอ้จิตเนี่ยมันจะได้ไม่ ออกไปมีความหมาย หรือความยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย มันจะมีความ เป็นกลางวางเฉยได้ แล้วก็พยายามพิจารณา สอดส่องอยู่ ประกอบ พร้อมอยู่ภายในเท่านั้น และหลักของ ความรู้อย่างนี้ มันจะเป็นการคุ้มครอง ไม่ให้จิตเนี่ย เผลอเพลินไปกับอารมณ์ ได้ ตามสมควร เพราะงั้น การฝึกให้มีสติสัมปชัญญะทุกอิริยาบถก็ดี หรือว่ามีสติควบคุมจิต รู้จิตในจิตอยู่ เป็น ประจำก็ดี มันก็ เป็นเครื่องอ่านออกอยู่ในตัวเองทั้งนั้น แล้วจิตนี้ มันจะไม่วุ่นตัวมันจะว่าง มันว่างจาก ความคิดนึกที่จะแจกจ่ายไป เอาอะไรต่ออะไรหรือเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ หลายอย่างนั้นมันจะเป็นการหยุดสงบได้ แล้วจิตเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวแห้งมันจะไม่เร่าร้อน มันจะไม่เศร้าหมอง เพราะว่ามันจะต้องดำรงอยู่ในความเป็นปกติเป็นกลางวางเฉยได้ หรือเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้ง เข้าไปสู่ภายใน ทำให้จิตนี้มีความผ่องใส หรือมีความ แจ่มแจ้งอะไรขึ้นมาได้ ทำให้เกิดความรู้ที่ตื่นตัวอยู่ภายใน แล้วก็คอยประคับประคองเอาไว้ อย่าให้มันมืดมัวไปจ้ะ แล้วก็อย่าให้มันฟุ้งซ่านไป ให้มันมีความ สงบรู้อยู่เห็นอยู่ตามความเป็นจริงทุกๆขณะ ที่จะต้องรู้ว่าทุกสิ่งเป็นแต่เครื่องกระทบ แล้วก็ดับไปกระทบแล้วก็ดับไปยืนหลักความรู้วางเฉยเอาไว้ให้ได้ ทั้งสุขทั้งทุกข์ที่จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะอย่างไร รู้แล้วก็วางเฉย ให้รู้ว่าสุข ก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง นี้จะต้องมีการวางเฉยเอาไว้ เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ กันความดิ้นรนที่เป็นลักษณะของตัณหา ที่ไม่กระทบผัสสะแล้วมันจะมีตัณหาขึ้นมา เพราะงั้นจะต้องมีการควบคุมไว้ก่อน ตั้งหลักเอาไว้ก่อน สงบไว้ก่อนว่างไว้ก่อน อย่างนี้ต้องพยายาม ประคับประคองให้จิตนี้ดำรงอยู่ในความรอบรู้เฉพาะตัวเองให้มาก แล้วการกระทบผัสสะนั้น มันจะไม่วุ่น คือว่ามันจะเห็นว่าการกระทบผัสสะนี้เป็นของธรรมดา เกิดเกิดดับดับ จะห้ามมันไม่ได้จะไม่ให้รู้สึกไม่ได้เพราะงั้นความรู้สึก ในการกระทบผัสสะเนี่ย ต้องอยู่ในระดับ จิตที่อยู่ในความเป็นปกติเป็นกลางวางเฉยเอาไว้ให้ได้ อย่างนี้ต้องฝึก ให้เป็นการรู้วิธีที่พิจารณาประกอบอยู่ด้วย สอดส่องมองดูภายในประกอบอยู่ทุกๆขณะ เพราะว่าเรื่องลักษณะที่มี สติ รู้จิต ในจิตอยู่ เป็นการ ไม่แตกต่างไปตามอารมณ์แล้ว จิตนี้จะเป็นอิสระได้ว่างได้สงบได้ ตามสมควรเพราะงั้นเราจึงไม่ต้องเอาเรื่องอะไร กันไอ้ความจำความคิดที่มันจะก่อเกิดขึ้นมา หมายดีชั่ว ตัวตนหรือสุขทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ให้มันเป็นแต่ความปรากฏการณ์ของความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปล้วนๆเท่านั้น แล้วจิตนี้เป็นการปล่อยวางได้ ไม่วุ่น รักษาระดับของจิตอย่างนี้ให้ติดต่ออยู่ทุกกิริยาบถให้ได้ โดยเฉพาะว่าการนั่งเนี่ย เป็นการรวบรวมเอาความรู้ เข้ามารู้ จิตให้ติดต่อได้ในระยะนาน เช่นกับการนั่ง1 ชั่วโมงนี่นะ จะต้องมีการประคับประคองและมีการเพียรเพ่งพิจารณา เพื่อจะให้รู้ความจริงของจิต ที่จะมีการวางเฉยต่อผัสสะ ได้อย่างไร จะมีการเพ่งพิจารณาให้รู้ลักษณะ ของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ บังคับบัญชาไม่ได้ ให้เป็นการรู้แจ่มแจ้งโดยใจจริงให้ได้ เพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันเป็นมายาทั้งนั้น แล้วเราจะตั้งสติมั่นอยู่ได้อย่างไร ไม่ให้ตกไปกับความ อยาก คือว่า มันอยากจะได้ความสุขสงบ ก็หยุดละอย่าไปอยากได้มันเลย ประคับประคองให้จิตเนี่ยอยู่ในความ เป็นอิสระไว้อย่างเดียว ป้องกันไม่ให้มีความอยากอะไรเกิดขึ้นแสสาย ไม่ว่าจะอยากได้สุขหรือปรับทุกข์อะไรเหล่านี้ ก็ล้วนจะเป็นมายาทั้งนั้น ถ้าต้องอดทนต่อสู้ดูก็จะดี เพราะว่าการนั่งเนี่ยไม่ได้นั่งเอาความสุข เป็นการนั่งเพื่อจะกำหนดรู้ ผัสสะ ที่จะเกิดขึ้นมา ที่จะก่อรูปให้เป็นเวทนา หรือว่าจะก่อรูปให้เป็นตัณหาอะไรขึ้นมา จะต้องมีการ ตรวจสอบรอบรู้ และปล่อยวางให้ได้ แม้ว่าจะต้องอดทนไปก่อนก็ต้องอดทนเหมือนกัน เพราะว่าจะถูกตัณหามันเกิดขึ้นมายั่วแย่แล้วนะ เนี่ย มันจะเสียหลักไปก็เพราะว่า เราไม่ได้อดทน ต่อสู้ ที่จะเอาชนะตัณหา เพราะงั้นถ้ามันยั่วขึ้นมาใน สิ่งใดหรือว่าในทวารใดแล้วก็ให้พยายาม กำหนดจิต รู้จิตในจิต ให้ติดต่อเอาไว้ทีเดียว รวมหลักรู้เข้ามาอย่างนี้ไว้ และไอ้ตัณหานั่นมันก็จะได้ดับไปสลายตัวไปได้ ความดิ้นรนอะไรมันก็ จะไม่เกิดขึ้นมารบกวน เพราะว่าสติที่ควบคุมและเพียรประคับประคองอยู่นั้น มันจะเป็นการป้องกันได้จริงๆ แต่ขอให้เพ่งดูเพ่งรู้เข้าสู่จิตกันแล้วกัน แต่ว่าการเพ่งนี้ไม่ใช่เพ่งเอาตาเพ่งนะ เป็นการ ที่จะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าใจรู้ใจก็ได้ หรือว่าจิตรู้จิตในจิตก็ได้ ให้อยู่ใน ตัวประธานอย่างนี้ทั้งหมด แล้วก็พิจารณา ดูไปดูอยู่ข้างในรู้อยู่ สงบอยู่ให้ได้ ตั้งหลักให้มั่น ให้เหมือนกาเสาเขื่อน ไม่ให้มันเอ็นเอียงไปกับความพอใจไม่พอใจ ในการกระทบผัสสะ ทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางจิตใจให้ได้ ควบคุมมันให้อยู่ และพยายามพิจารณาดูให้ทั่ว และถ้าจิตเนี้ย มันเป็นอิสระได้นะ มันวางเฉยได้ และมันก็ว่างได้ แต่นี้ที่ว่าไอ้ผัสสะนั้นก็เพียงแต่ว่าเป็นความรู้สึกเกิดดับไป หลักของสติจะต้องมั่นคงอยู่ ทุกกิริยาบถให้ได้ และทุกขณะให้ได้ทีเดียว และเรื่องอะไรทั้งหมดนี่นะ เกิดดับบาดทิ้งไปเองว่าเกิดเองดับเองก็ได้ ไม่สนใจ แต่สนใจอย่างเดียวที่จะมอง ใจให้เห็นใจ หรือว่ามองจิต รู้จิตเข้าไปข้างในเท่านั้น นี่จะเป็นการทำลายนิวรณ์ได้แต่ต้นมือ เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอย่างนี้ไว้ก่อนนะ จิตเนี่ยถ้านิวรณ์เข้าครอบงำแล้วคือว่าตัณหานะมันเกิด ถ้าว่าตัณหามันเกิดเข้ามา ปรุงจิตได้แล้วนะจิตนี้จะดิ้นรน กระวนกระวาย ในขณะที่เกิด เวทนาอะไรขึ้นมาเนี่ย ขอให้สังเกตดู และจะต้อง เหนือเวทนาได้อย่างไร จะต้องอดทนต่อสู้ไปก่อนอย่างไร หรือในขณะแรกเราคุมไว้ก่อนได้อย่างไร นี่ล้วนแต่ต้องเป็นการอ่าน อยู่ในจิตทั้งนั้น และกำลังของสติหรือปัญญาเนี่ย ต้องมีการเห็นแจ้งแทงตลอดพวกนี้ให้ได้ เพราะว่ามันจะต้องมีปรากฏการณ์เกิดขึ้น ในทางผัสสะเวทนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ และเราจะต้องเป็นการ มีสติหรือมีความรู้เนี่ย ควบคุมไว้ให้ได้อย่างไร ยืนหลักความรู้ให้มั่นคง ให้ได้ แล้วก็เอาชนะได้เอง ให้มั่นคงไว้อย่างเดียวนะตลอดเวลาชั่วโมงนี้ แล้วก็ อย่าแก้ไขอย่าอะไรนะต้องฝึกบทแข่งกับทุกข์ พิจารณาทุกข์แล้วก็ปล่อยวางทุกข์ให้ได้ แล้วอย่างเดียวแท้ๆ เอาชนะให้ได้ เหมือนอย่างกับเป็นการทดลองที่จะออกสงครามก็ได้ เพราะว่ามันจะต้องอดทนต่อลูกศร ที่จะยิงมาของข้าศึก ที่ลึกลับจับยากอยู่ใน จิตใจทั้งหมด แล้วก็พยายามยืนหยัน ต่อสู้ดูมันพิจารณาไป ปล่อยวางให้ได้ทีเดียว ให้จิตเนี่ยมันมีความเป็นอิสระ เหนือสุขเหนือทุกข์หรือเหนือผัสสะให้ได้ ถ้าว่าเหนือได้แล้วนะ ไม่มีอะไรเลย วาดกันเกลี้ยงเรื่อยไปทีเดียว จิตใจก็มีความว่างมีความสงบได้ ทุกกิริยาบทหมดทุกขณะหมด เพราะว่า เราต้องควบคุมให้เต็มที่เท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีการควบคุมเอาไว้ให้เป็นหลัก นั่น หนาแล้วนะ เนี่ยมันจะลงมันจะเหลว แล้วก็มันจะเพลิดเพลินไปเมื่อแล้วมัน ตัณหามันเข้าปรุง แล้วมันจะดิ้นรนมันจะแก้ไข เนี่ยต้องฝึกกับมันกับไอ้พวกเนี้ย แม้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมายั่วมาแย่มาอยากอะไรก็หยุดทีเดียว หยุดอยากได้ขนาดไหนแล้วเนี่ย จิตเนี่ยจะเป็นอิสระได้ วางเฉยได้ ถ้ามันยังวางเฉยไม่ได้ก็พิจารณาดูไป รู้ไปทีเดียว ว่ามันมีอะไรเป็นตัวเรามีอะไรเป็นของเรา ในรูปนามขันธ์ห้าคือกายกับใจเนี่ย นี้ต้องพิจารณามันให้เห็นจริงเห็นแจ้งทีเดียว